สวัสดีครับพี่น้องผู้มีหัวใจรักในการเกษตรและวิถีพอเพียงที่เคารพรักทุกท่านครับ มื้อนี้ผมพ่อใหญ่วีดรากอนก็ได้สัญจรมาที่ไร่กอบัวอีกเช่นเคยครับพี่น้อง ปีนี้ถือว่าเป็นปีแห่งการปลูกปลูกปลูกครับพี่น้องปลูกให้เต็มไร่ในปีนี้ มื้อนี้นำกล้วยห้าสิบต้นยางนาห้าสิบต้นน้อยนายี่สิบต้นส้มโมงชะม่วง เอ่อผักติ้วย่างละสองต้นครับพี่น้องมื้อนี้มาปลูก ที่ไร่กอบัวครับปลูกให้มันเต็มสวน ต้นไม้บางส่วนบางที่ปลูกไว้แล้วแต่ว่ามันยังห่างอยู่ ก็เลยสิเอายางนาไปสอดไปแทรก ให้มันทีขึ้นมากกว่าเก่าครับพี่น้อง เป้าหมายก็เพื่อให้ต้นไม้มันได้ อ่าลำตรงลำสูงลำสวย อ่าตามที่ไปศึกษาเรียนรู้มาจากหลายๆแปลงเพิ่นเฮ็ดมาดูสวยงามครับพี่น้องครับ โดยเฉพาะมื้อนี้กะสิได้นำกล้วยน้ำว้ามา หลายเป็นพิเศษครับมื้อนี้ อ่าหลังจากที่สองสามมื้อที่แล้วก็ได้นำมาปลูกแต่ว่าบ่ได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง มื้อนี้ก็นำมาเสริมอีกเกือบห้าสิบต้นครับพี่น้องกล้วยน้ำว้า โดยมาปลูกให้เป็นพี่เลี้ยงของ ต้นไม้ต่างๆงวดนี้เน้นไม้ผลครับนั่นผู้จัดการเพิ่นถือต้นกล้วยมาแล้วครับผู้จัดการนี่จัดการทุกสิ่งทุกอย่างเด้ <laughs> เอาผู้อำนวยการไร่กำลังถูกผู้จัดการสั่งขุดขุดขุดซะแล้วพุ่นล่ะ <laughs> เออขุดลงไปครับพี่น้องโซนไม้ผลจะปลูก กล้วยน้ำว้าครับพี่น้องบ่เป็นกล้วยน้ำว้าเด้กล้วยน้ำว้าปลูกให้เต็มไร่โดยเฉพาะโซนนี้เป็นโซนไม้ผลครับ ปลูกไว้ทั้งด้านทิศตะวันตกเพื่อบังแสงในภาคบ่ายครับพี่น้อง นี่เอา ผู้จัดการเพิ่นก็ขุดคือกันละเอาซอยกันขุดซอยกันปลูกนี่ครับนี่ต้นกล้วยครับต้นกะบ่ถึงกับว่า อ่าสิเล็กน้อยเด้ครับต้นใหญ่พอสมควรอยู่เด้ สูงจักน้อยอยู่นะครับ ต้นละเท่าไรล่ะต้นละห้าสิบบาทบอกเพิ่นบอกว่าอ่าได้มาต้นละห้าสิบบาทครับมาเสริมนี่ครับไม้ผลนี่ครับมาเสริม เสริมเติมแต่งกันเข้าไปเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ากว่าที่ไม้ผลสิได้ใช้ประโยชน์ กว่าที่ไม้ผลสิเติบโตจนสามารถ ให้ผลผลิตได้กะใช้เวลา พอสมควรนี่ครับพี่น้อง อย่างน้อยก็สี่ปีห้าปีกว่าสิออกผลผลิตได้ ในช่วงนี้ก็เอาเอากล้วยน้ำว้ามาปลูกเสริมแซมเข้าไปเพื่อใช้ผลประโยชน์ซะก่อน อาพาพี่พาน้องมาเบิ่งการอัปเดตการปลูกพืชแซม ในไร่กอบัว มื้อนี้พบปะกับพี่น้องส่ำนี้ซะก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับผม ขอบคุณที่ติดตามครับ